ขณะที่ทางแผนกทันตกรรมโรงพยาบาลค่ายกาวิละได้ดำเนินการจัดโครงการส่งเสริมและก็ให้ความรู้ด้านทันตกรรม สุขศึกษาเรื่องของการแปรงฟันแบบแห้งและการใช้อุปกรณ์เสริมในการทำความสะอาดช่องปากได้แก่ไหมขัดฟันค่ะให้แก่กำลังพลหมวดพลเสนารักษ์โรงพยาบาลค่ายกาวิละเพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจและก็ทักษะในการดูแลสุขภาพช่องปากอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการซึ่งถือเป็นส่วนหนึ่งของการมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงอันจะส่งผลต่อประสิทธิภาพในการปฏิบัติหน้าที่ราชการโดยเฉพาะกำลังพลสายแพทย์และก็สายเสนารักษ์เองนะคะซึ่งมีบทบาทสำคัญในการดูแลสุขภาพของกำลังพลในหน่วยรวมถึงการให้คำแนะนำด้านสุขศึกษาแก่ประชาชนและครอบครัว ภายในกิจกรรมค่ะมีการบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพช่องปากการแปรงฟันแบบแห้งอย่างถูกวิธีการเลือกใช้อุปกรณ์เสริมในการทำความสะอาดซอกฟันตลอดจนการป้องกันโรคในช่องปากที่พบบ่อยเช่นฟันผุเหงือกอักเสบและก็โรคปริทันพร้อมทั้งเน้นย้ำนะคะถึงความสำคัญของการดูแลสุขภาพช่องปากอย่างสม่ำเสมอและก็ต่อเนื่องในชีวิตประจำวันทุกๆวัน นอกจากนี้ได้มีการจัดให้ผู้เข้ารับการอบรมค่ะทำแบบทดสอบความรู้ก่อนและหลังการอบรมเพื่อประเมินระดับความรู้ความเข้าใจและก็การเรียนรู้ที่ได้รับจากกิจกรรมดังกล่าวควบคู่ไปกับการประเมินผลด้านทักษะภาคปฏิบัติโดยให้กำลังพลสาธิตการแปรงฟันแบบแห้งในช่องปากของตนเองเพื่อให้เจ้าหน้าที่ทันตกรรมตรวจสอบความถูกต้องของวิธีการแปรงฟันแล้วก็ให้คำแนะนำเพิ่มเติมเป็นรายบุคคลนะคะเพื่อให้สามารถนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมต่อไปค่ะ